โอเคครับ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ใน Roblox map blade ball นะครับ โอเค blade ball ก็มีอัปเดตมาใหม่นะครับ ซึ่งอัปเดตจะเป็นยังไงก็ไปดูในคลิปผมได้เลย มาเข้าอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือระบบ clan นะ ระบบ clan เนี่ยเป็นระบบที่เอาไว้สร้างอยู่กับเพื่อน หรือเอาไว้ทำกิจกรรมกันต่างๆนะครับ โอเคก็มีการเขียนชื่อ มีการเขียนคำอธิบายเลยตรงหน้าโปรไฟล์ clan นะ อ่ะ แล้วถ้าสมมุติ clan เราไต่เลเวลจนถึงเลเวลที่กำหนดเราก็จะได้โล่ต่างๆมาใช้นะ วิธีการสร้าง clan นะครับ ให้เรากดไปนะครับ 400 โล หรือถ้าใครอยากใช้เหรียญซื้อก็เหรียญใช้ 15,000 นะ โอเค มา เอาไปอย่างอื่น แล้วก็มี limited ดาบมาใหม่นะครับ อ่ะ มีสองแบบนะ แต่มันผมรู้สึกว่ามันเหมือนกันนะ หรือว่าถ้ายืนไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่รู้นะ ก็มีสองเซตนะครับ เซตแรก 399 โล เซตสอง 3499 โลนะครับ โอเค แล้วก็มีโหมดมาใหม่นะครับ เหมือนจะแทนที่โหมดอะไรวะ น่าจะไม่มีแหละ อ่ะ ก็โหมดเนี่ย ถ้าสมมติเล่นชนะแล้วก็จะได้ของรางวัลตามที่เขากำหนดนะครับ เวลาก็มีจำกัดนะ โอเค ก็นั่นแหละ อ่ะ แล้วส่วนโค้ดนะครับ ก็ไม่รู้มีหรือเปล่านะ เพราะผมหาไม่เจอนะ ก็เดี๋ยวถ้ามันเดี๋ยวอะไรวะ คือยังไง ถ้าผมหาเจอเดี๋ยวผมมาแจกคลิปหน้าแล้วกันนะ โอเค ก็นั่นแหละ เพราะว่าผมหาไม่เจอนะครับ คือหาหลายรอบแล้วมันไม่เจอ คือถ้าใครมีก็นั่นแหละ แจกในเม้นต์ได้นะ ก็นั่นแหละ โอเคก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอจบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย